พี่น้องกินข้าว สวัสดีจ้า กินข้าวแจ่วกระปุกเก่ากับแม่ใหญ่นี่จกปลาแดกมากิน <laughs> จกปลาแดกมากินพี่น้อง เพิ่งออกจากสวนผักพี่น้องจ้า เพิ่งออกจากสวนผัก แนวกินกะ นี่เด้อ สิมาจีกกับปลาแดก มีกระเทียม มีพริก มีบักนาว คันอยากเผ็ด เผ็ดหลายก็กินหลาย แต่อันพริกแจ่วแมงดานี่เผ็ดคักอีหลี ขนมหวานกะ เค้ก เค้ก ไอ้อิหยังกะ อิหยังกะ เพิ่นเอิ้นชาอิหยังกะ <laughs> ชาไทยนะ จากเซเว่นพี่น้อง อยากกะซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้บ่ได้คิดอิหยังหลายหรอกพี่น้อง อยากกะซื้อกินเนาะ สิจีกปลาแดกพี่น้อง อยากหยังซื้อกิน บ่อยากบ่ต้องกิน มื้อนี้มีแนวกินอยู่เด้ แต่ว่าอยากจีกปลาแดกกับบักพริก กับหอมพี่น้อง หอมแดง ปอกมาแล้ว กับกระเทียม กินลดไขมันก่อน กินลดไขมันก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปแข่งฝน <coughs> ไปเบิ่งผักพี่น้อง ฝนตก ผักตังโอข่อยมันกำลังขึ้น ข่อยว่าย่างไปกินผักข่อย ข่อยฮู้แล้ว แมวไปกินใหญ่ กินผักตังโอข่อยพี่น้อง มันกำลังต้นอ่อนต้นงามแหม ไปใหญ่กินเหลือแต่ตอ มันคือไปหากินจั่งซั้น เพราะมันเข้าพรรษาแล้วมันกินเจบ่ฮึ แมวเข้าพรรษากินเจบ่พี่น้อง กลับไปกินไงกันเด้อ กรีกปลาแดก เผ็ดดีครับพี่น้อง ฮัก จีกปลาแดกลงนี่แล้ว คันอยากสีส้มๆ เนี่ยก็ อุ้ย หั่นบักนาวเหรอ เอาทั้งเปียกพี่น้อง เอาหลุดมือ รวมกับรส จีกปลาแดกก่อน ทั้งหอมทั้งกระเทียม เอาพริก แซ่บพี่น้อง เห็นฝนตก ฝนตกตกรินๆ ข่อยคิดพ้ออยู่นา ฟ้าวลงดำนาพี่น้อง บ่ได้ มันบ่มีผู้เฮ็ดไว้ถ่าเนาะ แนวกินเนาะ สิต้มปลาป่นก็คือสิโดน จกปลาแดกมาจีกกินกับบักพริกหน่อยพี่น้อง กับหอม ปลูกไว้ข้างเถียงนาเนาะ ฟ้าวลงเฮ็ดนาบัด ฟ้าวลงดำนา แม่ว่ามันสิบ่ทันน้ำทันฝน ฟ้าวเฮ็ดแหน่ เฮาแฮ่งบ่มีคนหลายคือเขาเจ้า ก็มีแต่ข่อยกับแม่กับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนาเนาะ กินง่ายๆ นี่แหละ ลางมื้อก็แม่จี่ข้าวจี่ไว้ถ่า พี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินก็ฟ้าวลงดำนา ก็ความทุกข์ความยากของเฮาล่ะพี่น้อง เฮาก็บ่มีแนวกินหลายเนาะ แต่กี้เนาะ ความทุกข์ความยาก ความเฮาอึดอยาก คันเว้าก็สิว่าขายหน้าเจ้าของ เฮาอึดอยากอีหลีเด้พี่น้อง ข้อยอึดอยากอีหลี อยู่กับพ่อกับแม่ พากันอึดกันอยาก ได้ปลาก็มาต้มป่น ปลาค่อน้อยแหมพี่น้อง ปลาค่อกั้งแหม มาต้มป่นใส่น้ำหลายๆ กินสามคนพ่อแม่ลูก ไอ้กองสีก็ไปโรงเรียนเนาะ ตะกี้เพิ่นก็ยังน้อยอยู่ เพิ่นก็ยังน้อย บ่ทันได้ใหญ่ ข่อยค้ำทุกข์ค้ำยากพ่อกับแม่มา มาพี่น้องกินข้าว เห็นฝนตกแล้ว เห็นตอนปลาแดกก็คิดฮอดความเก่าความหลัง ตั้งแต่อยู่นำพ่อนำแม่ แต่ว่าอยู่จั่งซั้นเฮาก็มีความสุขเด้พี่น้อง อยู่จั่งซั้นเฮาก็มีความสุข อยู่นำพ่อนำแม่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ถึงเฮาสิจีกปลาแดก จ้ำแจ่วกินตำบักหุ่ง ก็มีความสุขพี่น้อง เพราะเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าวก่อน พี่น้องสิเบื่ออย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้า คือบ่ติด เอา คือบ่ดับ เอ้า โทรศัพท์ปิดบ่ได้ล่ะพี่น้อง